สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะพามาดู คันที่จมนะครับดูสภาพครับน้ำอยู่ข้างในเลยครับ โอ้ นี่ครับน้ำไหลออกตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างดีกว่าครับ นี่นะครับสภาพ โอ้น้ำเต็มเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้เฉพาะแต่ควันขาวแล้วครับ นี่ครับพอพอเขาดึงไปปุ๊บแล้วน้ำมันก็จะไหลออกตรงนี้ครับ ไหลออกข้างข้างรถไปครับ นี่ครับน้ำ จานชูก็โกยโกยเปิดน้ำออกนะครับแห้งแล้วครับตรงนี้ ตรงปั๊มเอวอะไรตรงนี้แห้งแล้วครับมันก็จะไปทางหัวเก๋งทางนู้นนะครับออกข้างๆหัวเก๋งไป โอ้กรองแตกนี่นะ ไม่ได้ถอดครับแตกครับเนี่ย ใครว่าถอดไม่ได้ถอดแตก เห็นเขาว่าตรงนี้นี่เจ้าที่แรงนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นแท็กนะครับ อีกคันนี้ก็เก็บกู้อะไรไม่ได้ครับ นี่ก็ เอาใจช่วยอย่างเดียวครับแบบนี้ ก็เป็นรถของบริษัทนะครับ เป็นรถของบริษัท แต่น้ำลดเยอะแล้วครับเนี่ยอาจารย์ชูก็โกยออกโกยออก ดูเทอร์โบครับ น้ำท่วมหม้อน้ำครับ แต่ว่าถ้าสตาร์ทตอนนี้ก็ติดนะครับ อาจารย์ชูก็โกยโกยออกครับ ก็ตักน้ำออกครับ ก็เกือบหมดแล้วแหละครับ น้ำก็เหลือไม่เยอะ น้ำมันไหลมาเรื่อยๆครับแต่ว่ามันไม่ได้ไหลมาจากทางนั้นนะครับไหลมาจากน้ำที่มันขังอยู่ในห้องเครื่องตรงนี้ครับ ไหลออกมา ขี้ตรงขี้ตมก็หลุดหมดแล้วครับ อู้อู้ จมมับเลยว่ะ มิดปุ้งกี้ครับ เพราะทางนี้มันจะแข็งครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นดินโคลนไป ถอยครับถอย อากาศนี่ก็ร้อนนะ เสียมิมมาแล้วครับเสียมิม จะเอาไม้มาใส่ครับ เดินหักไม้มา คันนี้ก็รอน้ำมันนะครับเนี่ย แต่น้ำเนี่ยโอ้ท่วมห้องเครื่องเลยครับ น้ำเยอะมากครับ น้ำก็ไหลออก ถ้าจอดไว้นานกว่านี้ก็คงที่จะแบบ ค่อยมาเอาตอนน้ำแห้งครับ ปีหน้านู่นนะครับ เนี่ยรถแล้วครับ ครับ ฮะ เสียมิมครับ จะเอามาอีกอันครับ แต่น้ำนี่ท่วมแล้วครับเนี่ย เนี่ยน้ำน้ำน้ำมันเข้ามาอยู่ในเนี่ย มันไม่ได้ไหลมาจากนั่นเด้ ไหลออกจากเครื่องเลย เนี่ยที่ไหลเนี่ยที่ที่เห็นไหลๆอยู่เนี่ย ฮะ ไหนนะ ติด ติด ก็คนขับเขาบอกว่าติด คันนี้ถ้ามีน้ำมันนี่ไปเอาไม้แล้วนี่มันไม่มีน้ำมันนะ น้ำมัน คนขับเขาเดินมาเมื่อเช้าไม่รู้ไปไหนคืนแล้ว